ต้นไม้มีความสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตทั้งสัตว์ พืช และมนุษย์ คาร์บอนไดออกไซด์เริ่มเพิ่มจำนวนขึ้น บดบังชั้นบรรยากาศของโลก เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น บางคนก็ตระหนักได้ถึงปัญหา แต่บางคนก็ไม่
ผมชอบต้นไม้ คุณรู้หรือเปล่า ว่าต้นไม้นั้นดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนเป็นออกซิเจนให้แก่เรา นั่นอะไรนะ
เร่งมือเข้าสิ มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะ
พวกเขาจะรู้หรือเปล่า
ตัดให้มันเร็วๆสิ
ว่าที่ทำแบบนี้มันส่งผลต่อโลกของเรามากขนาดไหน
เร็วสิเร่งมือเข้า ทำให้เร็วๆหน่อย เอาให้คุ้มค่าจ้างหน่อยสิ
คุณลุงครับการตัดต้นไม้เยอะๆมันส่งผลต่อโลกของเรามากเลยนะครับ
อย่ามายุ่งไอ้หนู จะไปไหนก็ไป พื้นที่นี้ตกเป็นของข้า ใช้ในการลงทุนสร้างถนนตัดใหม่แล้ว พวกเจ้าทุกคนออกไปจากพื้นที่ตรงนี้นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้น
เป็นพวกคุณนั่นแหละ ที่ตัดต้นไม้ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มจำนวนขึ้น
เป็นอะไรไหม
นึกออกแล้วว่าพวกเราจะจบเรื่องนี้ได้ยังไง มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ปลูกเพื่อช่วยโลกของเรากัน